สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้เช้าเลย จัดส่งให้วันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ จัดส่งของวันเสาร์ของจะถึงลูกค้าประมาณวันอาทิตย์ จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นจ้ะ ไม่ว่าไม้จะราคาไหนแม่ค้าแพ็คให้มาตรฐานเดียวกันทุกต้น วันนี้จะเป็นคลิป ไม้จัดเซตนะคะ ไม้จัดเซตให้อยู่ในเซตละ เซตหนึ่งจะมี สี่ ชนิด สี่ ต้น อยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะ แต่มันล้นฟอร์ม สี่ และลูกค้าก็ไป up size กระถางแล้วแต่ดุลพินิจลูกค้าได้เลย รากมันอวบทะลุกระถางแล้วทั้งหมดเนาะ วันนี้ให้อยู่ที่เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางให้นะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบ บาท มีปลายทางสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย มีมาด้วยกันทั้งหมดเพียง สิบ เซตเท่านั้น ถูกใจเซตไหนค่อยๆดูนะคะ จดชื่อเซตที่ต้องการ สำรองเซตในใจไว้ให้แม่ค้าสักหนึ่งเซตก็ยังดีเด้อ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูทีหลัง เดี๋ยวพอโทรมาอีกทีเซตที่เราจะเอาเอาไปอีกแล้วอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ สนใจเซตไหนโทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้ก็ได้ มันเป็นหน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเองนะคะ หรือใครที่มีไลน์อยู่แล้วแต่เพิ่มเพื่อนไม่เป็น แอดเพื่อนไม่เป็นโทรมานะคะ ยกสายโทรหาแม่ค้าก่อน ให้แม่ค้าแจ้งเพิ่มเพื่อนกลับไป แต่เบอร์นั้นต้องมีการสมัครไลน์มาก่อนแล้วนะคะ สมัครไลน์อยู่แล้วถึงให้แม่ค้าเพิ่มเพื่อนได้ ถ้าท่านใดยังไม่สมัครไลน์เลยนะคะ ต้องให้คนที่บ้านนะคะ ให้ลูกให้หลานสมัครให้ก่อน เพราะมันต้องมีการใช้อ่ารหัสผ่านของเรานะคะ สมัครเอาเนาะ สมัครก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่มเพื่อนให้ ใครมี Facebook ก็ทักทางเฟซได้เลยนะคะ ใครมีไลน์ก็ทักทางไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจดที่อยู่เบอร์โทรได้ ต้องการเซตไหน โอนหรือปลายทาง หรือต้องการใบก้ามปูบอกแม่ค้าได้เลย เบอร์เดียวกันสั่งได้นะคะ ก่อนที่จะพาไปดูบอนสีทั้ง สิบ เซต แม่ค้าก็แวะพามาดูใบก้ามปูก่อน มีของตลอดนะคะ สามารถสั่งได้เลย อยากได้โอนหรือปลายทาง มีอำนวยความสะดวกให้ทั้งสองช่องทาง จะบรรจุให้เป็นกล่อง เป็นกล่องแบบนี้ก็จะมี ห้า กิโลนะคะ ในกล่องนี้จะมีทั้งหมด ห้า กิโล เป็นถุงละ หนึ่ง กิโล ห้า ถุง โอนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ปลายทางถ้ารับ สอง กิโลอ่ะจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ส่วนท่านที่โอนก็คือรับกี่กิโลก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบ บาทนะคะ ก็คือกล่องละหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเอง นี่นะคะ เนี่ยบรรจุให้ถุงละหนึ่งกิโลแบบนี้เลย นี่นะคะ ทั้งหมดห้าถุง อันนี้สอง สาม สี่ และก็อึ๊บ ห้า นี่นะคะ บรรจุให้ด้วยกันทั้งหมดห้าถุงแบบนี้นะคะ ใบเป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวนะคะ เป็นใบล้วนๆเลย สังเกตดูนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกบอนสีอยู่ตอนนี้ดินมันแน่นหรือยัง ดินมันเละๆแบบว่าเหมือนดินเหนียวหรือยังนะคะ มองไม่เห็นใบและ เพราะว่ามันย่อยสลายจนแน่นไปหมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ลองสั่งตัวนี้ไป เอาไปปรับ อ่า เขาเรียกอะไร ขึ้นไซส์ up size กระถางนะคะ เติมดินตัวใหม่ให้เขาไปนะคะ รากเขาต้องการสารอาหารอยู่เสมอเนาะ เอาดินตัวนี้ไปปลูกนะคะ ไปใช้ดู เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้ล้วนๆก็ได้นะคะ หรือใครเลี้ยงนอกตู้ก็ผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย หนึ่งปัจจัยสาเหตุที่ทำให้ไม้ไม่โต อันดับแรกปัจจัยแรกเราดูที่วัสดุในการปลูกเขาเลย ไม่ต้องไปดูเลยว่าโอ๊ยมันไม่ได้ปุ๋ย มันไม่งาม ไม่ไม่นะคะ อยู่ที่วัสดุอุปกรณ์การปลูกอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองเรื่องความชื้นนะคะ ถ้าวัสดุอุปกรณ์การปลูกมันดี มันใช่นะคะ รากเขาเดินดี รากเขา เอ่อ เดินทางสะดวกมันโตไวนะคะ เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆให้เราได้เชยชม บอนสีทุกครั้งที่แตกใบใหม่ขึ้นมานั่นคือเขาจะกัดหน้าแท้ขึ้นมาเรื่อยๆ สีมันก็จะสวยขึ้นเข้มขึ้น ยิ่งไม้นอกตู้จะสวยมากนะคะ ลองลองนำตัวนี้ไปใช้ดูนะคะ ปัจจัยหลักสำคัญเลยนะจ๊ะ หนึ่งความชื้นก็คือพยายามมีน้ำรองก้นกระถางไว้ให้เขา สำคัญคือนอกตู้ก็พยายามหมั่นรดน้ำให้เขาด้วยนะ เวลาหน้าดินข้างบนมันแห้งนะคะนะ แต่ความชื้นข้างล่างเราก็ต้องรองน้ำช่วยเขาเสมอนะคะ ไม้อยู่ได้ทั้งนอกตู้และในตู้เพียงเราต้องจำลองสภาพอากาศที่เขาชอบเท่านั้นเอง ไม้ในตู้ดูแลง่ายก็คือไม่ต้องรดน้ำค่ะ เก็บไว้ในตู้เข้ากระโจมเราเอาน้ำหล่อไว้แล้ว ความชื้นมันหมุนเวียนอยู่ในตู้ แต่ถ้าไม้นอกตู้เอาหล่อไม่พอต้องช่วยเขารดด้วย เพราะความชื้นมันระเหยหมด มันไม่ได้หมุนเวียนให้เขานะคะ เลี้ยงได้ทั้งนอกตู้และในตู้บอนสีปรับสภาพอากาศได้ อยู่ที่เราจะปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรจำลองสภาพอากาศที่บอนสีชอบ และเขาจะเจริญเติบโตได้ไวนะคะ อ่า ราคาตามที่แจ้งไปคือเป็นราคารวมส่งแล้วทั้งหมดนะ สำหรับใบก้ามปูนะคะ โอน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อ ห้า กิโล ปลายทาง สิบ กิโลอยู่ที่ สามร้อย บาท สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไร เอาใบก้ามปูน่ะไปเปลี่ยนบอนสีที่เรามีแล้วที่บ้านน่ะได้เลย เวลาเปลี่ยนก็ดินเก่าที่รากเขาหุ้มข้างล่างอยู่แล้วไม่ต้องล้างรากนะคะ ลิแค่ดินหน้าบนออกให้เหลือแต่รากๆที่เขาเกาะดินเก่าไว้อะอย่างนั้นนะได้ แล้วก็เติมดินตัวใหม่ใส่กระถางเลย แล้วก็อัพไซส์กระถางนะคะ เติมดินตัวใหม่เข้าไป แช่น้ำไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยยกขึ้นมาวางตามที่ต่างๆที่เราต้องการเนาะ เหมือนว่าแช่ให้ดินมันอิ่มน้ำให้มันชุ่มนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะชอนชัยหาสารอาหารแล้วก็จะโตไวขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ในส่วนของใบก้ามปู ต่อมามาดูบอนสีกันนะคะ ในแต่ละเซตจะมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่เซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะ อันนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ หน้าชัดๆสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งต้น อันนี้เป็น มหาสิทธิโชคนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวหน้าแผลง หน้าแผงก็คือใบเขียวแต่เขาติดด่าง เนี่ยมันมีเชื้อด่างชมพู เชื้อด่างเหลืองมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เอาไปลุ้นหน้าแท้ๆต่อ หลอดใหม่แทงขึ้นมาเขาจะด่างเป็นสีอะไร เป็นมหาสิทธิโชคแผลงนะคะ ซื้อไม้ร้านแม่ค้าสบายใจได้ แม่ค้าแจ้งสเปคไม้ชัดเจน ตัวไหนแผลง ตัวไหนหน้าจดทะเบียนที่ควรเก็บ ตัวไหนด่าง ตัวไหนไม่ด่างนะคะ จะไม่ จะไม่แค่ขานชื่อลอยๆ เพราะเดี๋ยวลูกค้าที่เพิ่งเข้าวงการบอนสีจะไม่เข้าใจว่า เอ้าหน้าเนี้ย อย่างแม่ค้าบอกมหาสิทธิโชคอ่ะ มันใช่อันนี้หรอ มันเขียวๆแบบนี้หรอ ถ้าปรับปกติหน้าดั้งเดิมเขาจะออกเป็นพื้นสีแดงแล้วก็ด่างแดงนะคะ ตัวนี้ออกแผลงก็คือเป็นพื้นสีเขียว แต่ก็มีเชื้อด่าง ด่างแดงกับด่างเหลืองติดมาแบบนี้นะคะ ซื้อไม้ที่นี่สบายใจไหมคะ แจ้ง แจ้งหน้าไม้ชัดเจนนะ อันไหนหน้าแท้คือหน้าจดทะเบียน อันไหนเป็นตัวแผลงก็คือตัวแผลง ไม้มันถึงมีหลายราคาไงคะ ตัวหน้า หน้าปกติที่เขาขายกันก็คือหน้าเหมือนแม่เลย หน้าเหมือนใบที่จดทะเบียนเลย อันนั้นก็ ก็จะมีราคาที่เขาเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ส่วนตัวหน้าแผลงที่ผิดแตกต่างไปจากปกติ หน้าแผลงเอ่ย หรือไม่ด่างเอ่ย ไม่ป้ายเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ซึ่งก็เป็นราคาถูกกว่าหน้าปกตินะคะ ก็จะเป็นไปตามนี้เนาะ ตามกลไกของตลาดนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็ชื่อว่า เจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ก็คืออสงไขยนะคะ ถ้าอสงไขยเขาจะป้ายเขียว เจ้าพระยานาหมื่นก็คือไม่ป้าย แต่ต้นกำเนิดของอสงไขยก็ไปจากเจ้าพระยานาหมื่นนี่แหละจ้ะ โตขึ้นนางจะกัดสีขึ้นมาเข้มๆเหมือนอสงไขยทุกอย่าง เพียงแต่ยังไม่ป้ายแค่นั้นเองนะคะ เจ้าพระยานาหมื่นหนึ่งต้น ส่วนตัวนี้หนุมานสืบมะคานะจ๊ะ ป้ายมาแล้วแบบนี้ นี่นะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ใบหายไปไหน สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางให้ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ต่อมาเซตที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นเดือนธันวาคมนะคะ หนึ่งต้น เดือนธันวานะคะ เป็นไม้ที่หน้าชัดหน้าสวยนะคะ อีกหนึ่งต้น ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นะ ให้ไปกระถางสี่นิ้วลูกค้าไปอัพเอานะ รากเขาเริ่มทะลุกระถางแล้ว นางรากสดเทวีนะคะ ป้ายมาแล้วแบบนี้จ้ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ป้ายแล้ว อันนี้เป็นหน้าป้ายก็คือหน้าปกติของเขา ถ้าตัวแผลงก็คือแผลงแดงทั้งหมด อันนั้นก็เรียกว่าตัวแผลงเนาะ อันนี้ตัวป้ายปกตินะคะ หนึ่งต้น องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ องค์หญิงชื่อยาวของเรานั่นเอง ด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ ให้ไปหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็มีเป็นแตงโมนะคะ โตขึ้นเขาจะกัดสีแดงเข้มๆเต็มใบนะคะ ค่อยๆเลี้ยงเข้าไป เดี๋ยวเปิดใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็จะแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนเนื้อแตงโมผ่าซีกด้านในเลยนะจ๊ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองค่ะ ต่อมาเซตที่สามนะคะ ก็จะมีเป็น ม่วงมหาการนะคะ อีกหนึ่งต้น โตขึ้นเม็ดชมพูใหญ่ชัดเจนกระดูกดำนะคะ เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ม่วงมหาการหนึ่งต้น อันนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ หนึ่งต้น โตขึ้นกัดดอกกัดลายด้วยนะ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดไม่ด่าง เศรษฐีปีชวดยังไม่ด่างนะคะ ผ่าจากแม่ด่างนี่แหละ นางยังไม่ด่าง แล้วก็ลองเอาไปเลี้ยงดูจ้า อาจจะเปิดด่างตอนตอนใบเขาแก่ก็ได้ ด่างยากมาก ทำยากนะ เศรษฐีปีชวดเนี่ย นี่นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้แบ่งให้หนึ่งต้น แล้วก็มีเป็นเจ้าสาว เจ้าสาวนะคะ ป้ายมาแล้ว หลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะ รอเขากลางใบเองนะ ใบยังไม่ตึง ป้ายมาแล้วนะคะ เจ้าสาวก็ให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามนะคะ ต่อมาเซตที่สี่ เซตที่สี่มีเป็นใบไผ่นะ หลวงพ่อพูนเริ่มกัดสีมาแล้วหนึ่งต้น อันนี้เป็นฮันนี่ดิวนะคะ เล็กๆจะเขียวแบบนี้ แต่พอโตขึ้นเปิดใบใหม่น่าจะออกอมชมพูอมส้มอมทองอมเหลือง นะคะ บาง บาง บางหน้าเขาก็จะมีความด่างด้วยนะ ด่างเปอะๆนะคะ เพราะต้นแม่เขาด่างแบบด่างปลาคาร์ฟเลยนะ สวยนะคะ ฮันนี่ดิวยิ่งโตยิ่งสวยหน้าเขาจะไปชัดอีกทีตอนโตนะคะ ตรงนี้เป็นมณีสัตบรรณค่ะ มีติดด่างมาแล้วแบบนี้ด้วยนะคะ หนึ่งต้นมีด่างขาวด่างชมพู แล้วก็มีเป็นณเมืองนนท์นะคะ อันนี้เป็นตัวแผลงนะ ณเมืองนนท์แผลงนะคะ แต่ด่าง นี่ใบใหม่ด่างฮาร์ปเหลืองมาเลยนะคะ มีทั้งด่างเหลืองและด่างชมพูนะคะ ณเมืองนนท์แผลงหนึ่งต้น เอ่อ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ค่ะ ต่อมาเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าจะมีเป็นพลอยชมพูนะคะ หนึ่งต้นตัวนี้ ไม้ตัวนี้น่าเก็บนะ โตขึ้นกระดูกดำพื้นสีเขาจะเข้มกว่านี้ แล้วก็จะมีเม็ดพลอยเล็กๆอย่างเงี้ยเด่นขึ้นมานะคะ เด่นขึ้นมาสีเขาจะเป็นชมพูเข้มขึ้นมาทั่วใบนะคะ อันนี้ก็เป็นพลอยชมพูหนึ่งต้น อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ป้ายฮับฮาร์ปแบบนี้มาแล้วหนึ่งต้นจ้ะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ หนึ่งต้นจ้า แล้วก็อันนี้มันเป็นกอ มันจะมีเป็นอันนี้มันเป็นนลินทิพย์แผลงนลินทิพย์แผลงเนี่ยมันมีสองต้นในกระถางมีต้นนี้กับต้นนี้ นี่เห็นไหมจ๊ะ นลินทิพย์แผลงนะคะแผลงออกเขียวปกตินลินทิพย์มันจะเป็นออกพื้นสีชมพูด่างแบบชมพูส้มๆสวยนะคะอันนี้เป็นตัวแผลงอันนี้มีสองต้นแล้วก็เป็นชายชนเนาะมันไม่ป้ายอีกหนึ่งต้นมันอยู่ในกระถางเดียวกันแม่ค้าก็ให้ไปทั้งกอแบบนี้ไปเลยนะ นี่นะจ๊ะแล้วก็สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยจัดส่งให้วันเสาร์นะคะวันเสาร์แต่เช้าเลยของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันอาทิตย์จันทร์หรืออังคารไม่เกินนี้นะคะ ต่อมาเซตที่หกค่ะเซตที่หกก็จะมีเป็นณเมืองนนท์นะคะอันนี้เป็นตัวหน้าปกติด่างมาแล้วแบบนี้เลยนะคะด่างชมพูมีติดด่างเหลืองมาด้วยตัวนี้เป็นฮันนี่ดิวนะคะฮันนี่ดิวแอบมีด่างเล็กๆด้วยนะหนึ่งต้นแล้วก็มีเป็นหลวงพ่อพูนนะคะใบไผ่หนึ่งต้นจ้ะ อันนี้เป็นมหาสิทธิโชคอันนี้เป็นตัวหน้าปกตินะคะเนี่ยมีเชื้อสะกิดมาแบบนี้ นี่นะจ๊ะมีเชื้อด่างมหาสิทธิโชคนะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นนะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกค่ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะก็จะมีเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะตัวนี้เป็นเจนสองมีเชื้อด่างทุกใบนะคะแต่จะด่างมากด่างน้อยก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศไปอยู่กับลูกค้าใบใหม่อาจจะฮาร์ปออกมาเลยก็ได้นะคะหลอดใหม่กำลังมาเนี่ยใบนี้ก็มีเชื้อด่างใบนี้ก็เชื้อด่าง เล็กๆอะมันฮาร์ปสถิติอะเล็กๆมันฮาร์ปมาสองใบรวดเลยเห็นปะยังไงก็ต้องด่างแน่นอนต้นนี้เอาไปเลี้ยงไป up size กระถางดูเดี๋ยวเปิดใบสวยๆให้เชยชมแน่นอนให้ไปหนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้เป็นคุณหญิงทองม้วนค่ะหนึ่งต้นจ้ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะแผลงนะใบเขียวแต่ว่ามันมีสะกิดด่างแบบนี้ เนี่ยด่างเหลืองแบบนี้นะคะอันนี้แม่ค้าให้ไปด้วยหนึ่งต้น เนี่ยมันก็มีความด่างมีเชื้อด่าง เนี่ยเห็นปะมีเชื้อด่างอยู่ใบนี้เปิดมาก็สะกิดด่างเขาเรียกว่าตัวด่างน้อยละกันมณีล้อมเพชรแผลงนะคะด่างน้อยแบบนี้นะจ๊ะให้ไปหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้เป็นเทพจุตินะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ นี่นะคะอันนี้มันจะเหมือน มันก็เหมือนจะป้ายๆนะคะแต่ด้วยสีพื้นใบมันเข้มมันเห็นไหมมีจะมีป้ายชมพูเข้มขึ้นมาแบบนี้ นะคะโตขึ้นพื้นสีเขาจะอ่อนอ่อนลงนะคะแล้วก็ความความป้ายความด่างของเขามันก็จะเข้มขึ้นนะจ๊ะอันนี้เป็นเทพจุตินะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดก็จะมีเป็นหนุมานสืบมะค่านะคะหนึ่งต้นป้ายมาแล้วแบบนี้ สวยๆนะคะหนึ่งต้น นางรากสดเทวีนะคะ ฟอร์มป้ายแล้วเช่นเดียวกันอีกหนึ่งต้น ด้านหลังตัวนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะ แผลง ณเมืองนนท์แผลงนะคะ พื้นเขียวแต่นางมีทั้งด่างเหลืองและด่างขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นฮันนี่ดิวนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นนี่ เริ่มเปิดหน้ามาแล้ว เริ่มเปิดหน้าชมพูอมส้มมาแล้วนะคะ อ่ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ เซตที่แปดนะคะ ต่อมาเซตที่เก้าจ้ะ เซตที่เก้าก็จะมีเป็นเดือนธันวาคมนะคะหนึ่งต้นนี่นะจ๊ะ ธันวาคมนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นม่วงมหาการค่ะหนึ่งต้นนะคะ กล้องชัดไหม <laughs> ม่วงมหาการหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าเมืองนนท์หน้าปกติจ้ะ ด่างมาแล้วแบบนี้นะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นแก้วกันดานะ หน้าเขาจะชมอมชมพูขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ไม่ค่อยเจอแดดนะ เดี๋ยวไปไล่แดดสักหน่อยหนึ่งหน้าเขาจะออกเป็นชมพูเงาเงาวาวๆอ่ะ แล้วก็มีด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะ ต่อมาเซตที่สิบ เซตสุดท้ายก็จะมีม่วงมหาการหนึ่งต้น ตัวนี้สีคุณปลื้มนะคะ มีสองต้นในกระถาง มีตัวด่างหนึ่งต้นกับยังไม่ด่างอีกหนึ่งต้น อันนี้มันก็ด่างนั่นแหละ แต่มันยังไม่ชัดเห็นปะ พื้นใบมันออกเขียวแต่มันจะป้ายๆน้ำตาลเข้มแบบเนี้ยนะคะ อันนี้พื้นใบเขาจะออกชมพูแล้วก็ป้ายน้ำตาลเข้ม มีสองต้นในกระถางให้ไปทั้งอย่างนี้เลย สีคุณปลื้มหนึ่งกระถาง ตัวนี้เป็นองค์หญิงอนัญญานะคะ เปิดด่างมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้น แล้วก็แตงโมนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ เรียบร้อยนะคะ ครบจบแล้วทั้งสิบเซตนะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เอ่อ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ถนัดเล่นโซเชียลด้านใดก็สามารถทักช่องทางนั้นได้เลย แต่อย่าไปสั่งซื้อใต้คอมเมนต์ลูกค้า สอบถามข้อมูลอะไรพวกนี้ได้นะ ใต้คอมเมนต์ แต่การสั่งซื้อไม่สามารถจริงๆเนาะ เพราะว่าเราจะต้องทำการสรุปยอด แจ้งที่อยู่ในการจัดส่ง แจ้งรอบส่งกันแบบนี้เนาะ เพื่อความสะดวกก็ลูกค้าทักไลน์แม่ค้านะคะ ทักไลน์แม่ค้ามาหรือยกหู ยกสายโทรหาแม่ค้าหน่อยนะคะ ว่าเออให้แม่ค้าแอดไลน์กลับไปหรือยังไง หรือก็โทรมาสั่งกับแม่ค้าเลยก็ได้นะคะ เราจะสะดวกในการสรุปยอดส่งที่อยู่กันมากกว่าที่จะไปพิมพ์สั่งกันไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ เพราะว่าไม่สามารถไม่อยากให้ส่งที่อยู่ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าในที่สาธารณะไงนะคะ ก็เลยอยากให้ทักมาดีกว่านะคะอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ